ทำงานไปมา
ไม่ได้เกี่ยวลูกค้า
พักลูกค้ามาไล่ออกไปก่อนเด้อยังพอ ยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อม
ลูกค้าจริงๆด้วย
ลูกค้าลูกค้า
เอามีดหามีดคมๆ
อันใหม่ยังขอย
เมนนี่ยังผู้ใดปะ
เดี๋ยวกลุ่มซองก่อน เปิดเราไป เปิดยัง
เปิดแล้วเว้ย
เอาตี
เมนอยู่น้ำมันนี่แหละ เมนปลาหมึกทะเลผู้ใดบ่นี่
มาป้ามือกับกุ้งผู้ใดเหรออยู่นี่
บ่น่าคงบ่น่าสิเมนนะเมนปลาหมึกทะเล อันตัวที่มาจากบ้านนะ ปลาหมึกตัวที่มาจากบ้านใช่
ก้มต่ำเหรอ
เปิดก้มตำโอ้ยกระติดลิขสิทธิ์ข่อยเท่าละเนาะ
บอเราก็ลังงานนี่อยู่กลมต่ำบ่ได้ครับไปกลมอยู่เฮือน
อ่ะเอาก้มเอาก้มเปิดก็ได้เดี๋ยวไปเอาเสียงออก ไปเอาอันนี้ก่อน
ก้มต่ำมันผูกว่าเฮาสิไล่มันยางออกไปเลยว่ะ
เราเราอยากฟังเรียกอยากฟัง
อ้าวบ่ ลูกค้าว่าเรื่องลูกค้ามันยืนอ่านเนี่ย
ยังอยู่อยู่เหรอ
มันยืนอ่าน
ใส่ทุกอย่าง เช็ดแห้งๆ นี่ หน้าตาเอาหน้าตามาดูดิ
อือฮึ
มันจะ ต้องใส่เอ่อถุงยางด้วยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเอากระดาษเดี๋ยวป้ามองไม่เห็น มันจะปิดอยู่บ่ล่ะ
ปิดอยู่ครับ ปิดจากสองชั้น
ก่อนจะใส่ถุงยาง ต้องมีอันนี้ก่อน กันน้ำกันน้ำเขากันน้ำออกบ่นี่โอ้ใหญ่เติบจะติดไทยบ่ล่ะเฮ้ยโอ้ยเนาะถุงยางค่ะถุงยางอนามัย ใส่จังสี่บ่
ครับ ใส่อย่างที่เลย
เออ
แล้วก็เอียงนี่ครับ
โชว์ ถุงยางใส่แล้ว เราจะเฮ็ดจังไดมันใช่ไหม
ไอ้นี่พันจากรอบ
อันนี้พันจากรอบอะ
ครับให้มันอยู่นะ
โอเค
มือวันไหนว่าจะไม่หาทุกอย่างน้ำก็บ่ทันมีโทรทัศน์เอ้ยบอกพอดี
มันกันไกลอยู่นะ โอ้กันไกลอยู่นี่ค่ะนี่ กันไกลต้องใหญ่ๆป้าบ
โอ้ยรถไฟเสียเวลา
อืม
ไปสิบห้านาที
อย่าไปหาเห็ดอีกเด้อแนวนี่
เอาขอบคุณครับ
ประมาณ.